ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีสังเกตว่าเราจะดูจุดไหนหรือว่าดูตรงไหนได้บ้างว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสจะ break out ในเรื่องของการ break out ผมมีคลิปไว้ประมาณสักสองคลิปแล้วนะครับเป็นเรื่องของ W pattern กับ M pattern เนี่ยตรงนั้นสามารถเอามาดูได้แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมมีความรู้มาอัปเดตครับผมมีความรู้เพิ่มเติมที่จะมาแบ่งปัน จริงๆแล้วการ break out มันไม่ได้มีแค่ W กับมี M pattern จริงๆมันมีหลากหลายรูปแบบทั้งเรื่องของการดูโมเมนตัมต่างๆแต่ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนสามปัจจัยนี้ครับปัจจัยที่มีโอกาสทำให้กราฟเนี่ยกลับตัว ซึ่งตรงนี้ผมใช้ในการเทรดในตลาด binary option นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับตัวจะเป็นการกลับตัวแบบระยะสั้นนะครับที่ผมคือวิธีนี้พูดง่ายๆคือผมเจอในตลาด binary option นั่นแหละถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้ในตลาดอื่นเนี่ยอาจจะต้องไปทดสอบตลาดไปเทสตลาดนิดนึงนะครับว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้หรือเปล่ามันจะมีอยู่ทั้งหมดสามอย่างอ่ะอย่างนี้ผมบอกก่อนว่าในคลิปนี้ผมจะแยกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือผมจะอธิบายในเชิงทฤษฎีให้ดูก่อนว่าตามหลักการทฤษฎีเนี่ยมันเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวในช่วงหลังเนี่ยผมจะเอาไปเทรดในกราฟจริงๆให้ดูว่าในสถานการณ์จริงๆเนี่ยกราฟมันจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะเอาละครับเรามาดูปัจจัยตัวแรกปัจจัยตัวแรกเนี่ยผมตั้งชื่อว่ามันกำลังเปลี่ยนเทรนอันที่สองก็คือ pattern การ breakout ต่างๆแล้วก็อันสุดท้ายการขึ้นมาทดสอบ ที เอส อาร์ เดี๋ยวเราไปดูกันแบบละเอียดละเอียดครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีรูปแบบยังไงเดี๋ยวตรงนี้ผมจะค่อยๆไปทีละอย่างนะครับอย่างแรกก็คือมันกำลังเปลี่ยนเทรนมันกำลังเปลี่ยนเทรนคืออะไรนะครับก็คือการที่กราฟเนี่ยในบางครั้งสมมุติว่ายกตัวอย่างว่ากราฟมันกำลังจะเป็นเทรนลงอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูแล้วอยู่ดีๆเนี่ยกราฟมันเด้งกลับขึ้นไปแล้วมันเด้งกลับลงมาแล้วทำเป็นเหมือนประมาณว่ามันกำลังจะเปลี่ยนเทรนอะไรแบบนี้ครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่บ่งบอกได้ว่ากราฟเนี่ยมันมีโอกาสจะ break out ซึ่งการ break out ตรงนี้เป็นการ break out จากเทรนเดิมนะครับคือจริงๆเนี่ยเราก็สามารถเรียกง่ายๆอย่าง pattern ตรงนี้เราก็จะเรียกว่าการ throw back ใช่ไหมครับก็คือการที่กราฟมัน throw ออกไปละเด้งกลับลงไปแล้วเด้งกลับลงมาทดสอบตรงเส้นเดิมแล้วเด้งกลับขึ้นไปอีกครั้งซึ่งการ break out ตรงนี้เนี่ยมันคือการ break out จากเทรนเดิมนะครับหรือถ้าเกิดในทางกลับกันที่กราฟมันกำลังจะเป็นเทรนขึ้นก็เหมือนกันครับกราฟกำลังไต่ขึ้นไปขึ้นแบบขึ้นลงขึ้นลงเป็นเทรนขึ้นแบบนี้แล้วกราฟมันอาจจะทะลุลงมาแล้วเด้งกลับไปแล้วเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเทรนลงอันนี้เนี่ยก็เป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกได้เหมือนกันนะครับว่ากราฟเนี่ยกำลังที่จะเปลี่ยนเทรนแล้วพอมันเปลี่ยนเทรนอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะ break out จากเทรนเดิมได้อันนี้คือจุดแรกที่เราจะต้องรู้นะครับต่อไปนะครับ pattern การ break out ต่างๆในคลิปนี้เนี่ยผมมีอยู่สอง pattern ที่จะสอนนะครับตัวแรกก็คือ W pattern แล้วก็ M pattern นะครับ W pattern กับ M pattern เนี่ยจริงๆผมมีสอนในคลิปที่ละเอียดกว่านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูแบบละเอียดได้เลย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ W pattern นะครับมันทำงานแบบนี้ก็คือว่าสมมุติว่ากราฟเนี่ย มันเด้งลงมาใช่ไหมครับ เด้งลงมาปุ๊บอ่ะสมมติกราฟมันเป็นเทรนลงนะ เทรนลงเทรนลงแล้วเด้งกลับลงมา แล้วเด้งกลับขึ้นไป แล้วเด้งกลับลงมา แล้วเด้งกลับขึ้นไปอีกรอบ ตรงนี้ครับ ตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยไอ้เส้นประที่ผมลากไว้ ถ้าเกิดโดยส่วนใหญ่แล้วเวลากราฟมันเด้งกลับไปตรงนี้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ อ่า อันนี้คือ W pattern ผมขออธิบายแบบคร่าวๆก็พอนะครับ M pattern ก็สลับกันนะครับ เด้งขึ้นไป เด้งกลับลงมา เด้งขึ้นไป เด้งกลับลงมา เป็นคล้ายๆกับรูปตัว M แบบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาอธิบายหลักการ ทางจิตวิทยานิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าเพราะอะไรทำไมกราฟมันถึง เด้งมาโดนตรงจุดข้างล่างนี้ แล้วมันมีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไป ในการมองนะครับ เราจะมองว่าเวลากราฟเด้งกลับลงมาแล้วกราฟเด้งกลับขึ้นไป แสดงว่าตรงนี้เนี่ย ตรงบริเวณ ตรงนี้อาจจะมีแรงซื้อครับ คือตรงนี้เนี่ยมีคนรอซื้ออยู่ พอรอซื้อปุ๊บราคามันเด้งกลับขึ้นไปตรงนี้มีคนขาย แล้วเด้งกลับลงมาตรงบริเวณจุดเดิมตรงนี้ ซึ่งจุดเดิมตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรามองเราก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยแสดงว่าราคาตรงเนี้ย คนเขาเหมือนพยายามที่จะมารอซื้อตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นในทางจิตวิทยาเขาก็เลยคาดการณ์ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดกราฟมันมีรูปแบบลักษณะแบบนี้เนี่ย เรามองว่ากราฟมันน่าจะมีโอกาสในการเด้งกลับขึ้นไปมากกว่าที่มาชนตรงเส้นประสีขาวนี้แล้วจะเด้งกลับลงมา เพราะว่าแรงซื้อมันเยอะครับ ในทางกลับกัน M pattern ก็เหมือนกัน พอเด้งมาถึงตรงจุดนี้ปุ๊บ มีแรงขาย แล้วเด้งกลับลงมา เด้งขึ้นไปก็มีแรงขาย คือมันเป็นความรู้สึกเหมือนประมาณแบบ ถ้าเกิดผมเป็นกราฟผมก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะลงนะ ลงแล้วอยู่ดีๆก็มีคนผลักขึ้น ลงไปก็อยู่ดีๆก็มีคนผลักขึ้น สุดท้ายก็เลยแนวเส้นเส้นประตรงนี้ก็เลยต้านไว้ไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ เราสามารถมองแบบง่ายๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมก็อยากจะให้ไป เรียนในคลิปที่มันละเอียดกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะ จะได้นำเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยไปใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ pattern การ breakout ขออภัยอย่างอย่างที่สองนะครับ เป็น pattern รูปสามเหลี่ยมนะครับ triangle pattern ก็ pattern สามเหลี่ยมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น pattern ของการ breakout เลยนะครับ ที่ผมเจอบ่อยๆในตลาด ก็จะมีอยู่สามตัวนี้นะครับ วิธีการก็คือส่วนใหญ่เนี่ยกราฟมันมักจะเคลื่อนที่ เป็นอยู่ในกรอบแบบนี้ครับ อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมแบบนี้แหละ เคลื่อนที่อยู่ในกรอบ จริงๆที่ผมวาดสามเหลี่ยมมาให้ดูทั้งสามรูปแบบคือ คือมันมันอาจจะมีทั้งสามรูปแบบไม่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในรูปแบบไหนอ่าทางฝั่งขวาตรงนี้ผมวาดผิดนิดนึงนะครับอ่าจริงๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็กราฟมันจะเคลื่อนที่ไป กราฟมันจะเคลื่อนที่อยู่ในกรอบแบบนี้ คราวนี้เนี่ยการที่กราฟมันเคลื่อนที่ในกรอบเนี่ยมันเป็นเหมือนลักษณะแบบว่ามันเลือกไม่ถูกอะครับว่ามันจะเป็นเปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นหรือมันจะเป็นเทรนลง อย่างในรูปนี้เนี่ย ตรงนี้คือเทรนลงใช่ไหมครับ ตรงนี้คือเทรนขึ้น กราฟมันก็เลือกไม่ถูกสักทีว่าเอ้ยสรุปเราจะเป็นเทรนขึ้นหรือเป็นเทรนลงดี แบบนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้คือเทรนลง อันนี้คือเทรนขึ้น นี่คือเทรนลง นี่คือเทรนขึ้น คราวนี้เนี่ยพอกราฟมันเลือกไม่ถูกปุ๊บ มันก็จะบีบตัวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมแบบนี้แหละครับ แล้วโดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเกิดกราฟมัน breakout ไปในทิศทางไหนทิศทางหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะยาวเลย อย่างสมมุติถ้าเกิดมันเด้งกลับขึ้นไปเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะ breakout ขึ้นไปแบบยาวๆเลย หรือถ้าเกิดมันเด้งลงมาก็จะเด้งลงมาแบบยาวๆเลย แต่มันก็มีในบางกรณีเหมือนกันนะครับ ที่กราฟเนี่ยเด้งขึ้นไปแค่นิดเดียวแล้วกลับลงมา แล้วก็มาคออีกรอบนึงแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ หรือจะเด้งแบบเป็น pattern หลอกอะครับ อ่า เป็น pattern หลอกแบบเด้งขึ้นเด้งลงมาปุ๊บเนี่ย อาจจะมาชนตรงเส้นนี้ แล้วเด้งกลับขึ้นไปแบบนี้ก็มีเหมือนกัน แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยในตลาดออปชันที่ผมเจอมา มันก็ค่อนข้างที่จะ breakout บ่อยๆเหมือนกันนะครับ เวลาที่จะเจอ pattern สามเหลี่ยมอย่างนี้ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมมีการเทรดจริงๆให้ดูตอนท้ายคลิปด้วยนะครับ ก็เราจะได้เรียนรู้ทั้งในภาคทฤษฎีแล้วก็ในภาคปฏิบัติจริง เพราะว่ามามองแบบนี้เนี่ยบางทีอาจจะไม่เห็นกราฟจริงๆ เพราะว่าผมวาดอย่างนี้ใครๆก็วาดได้ คือทฤษฎีมันก็เป็นทฤษฎีครับ คือถ้าเกิดเราไม่เอาไม่สามารถเอาไปใช้ได้จริงๆเนี่ย ผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาทฤษฎีมาให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวตอนท้ายท้ายคลิปเนี่ย ผมจะปฏิบัติให้ดูด้วยนะครับว่าของจริงๆเนี่ยมันมีรูปร่างลักษณะแบบนี้ แล้วบางทีมันก็จะแตกต่างจากทฤษฎีไปนิดนึงนะครับ สุดท้ายนะครับอย่างที่สามเป็นการขึ้นมาทดสอบ ที เอส อาร์ ที เอส อาร์ ตรงนี้ไม่ใช่ชื่อเทคนิคนะครับ แต่มันคือ Trend Line Support แล้วก็ Resistance หรือว่าเส้น Trend Line เส้นแนวรับ แล้วก็เส้นแนวต้าน คืออย่างนี้ครับ อธิบายแบบง่ายๆเลยก็คือในบางครั้งเนี่ย เวลาเราเคยเห็นไหมครับว่ากราฟมันถ้าเกิดสมมุติตรงนี้เป็นเส้นแนวรับนะ เด้งลงมาใช่ไหมครับ เด้งกลับขึ้นไป เด้งลงมา เด้งกลับขึ้นไป พอเด้งลงมาปุ๊บ เด้งกลับขึ้นไปแค่แป๊บเดียวอะครับ แล้วกราฟมันเด้งลงมาอีกรอบหนึ่ง แล้วโดยส่วนใหญ่มันชอบ breakout อย่างนี้ด้วย หรือเส้น trend line ก็เหมือนกัน เด้งมาทดสอบเส้น trend line แล้วเด้งขึ้นมานิดนึงแล้วเด้งกลับลงไปแบบนี้ครับ อันนี้แหละสิ่งที่ผมเรียกว่าการทดสอบเส้น trend line คือมันมีความรู้สึกประมาณแบบว่ากราฟเนี่ยมันมาทดสอบว่าเส้น trend line มันแข็งแรงหรือเปล่าเนี่ย สมมติถ้าเกิดเราคิดง่ายๆก็คือกราฟมันเด้งลงมาปุ๊บใช่ไหมครับ เด้งลงมาปุ๊บ เด้งกลับขึ้นไปคือเหมือนเหมือนมันมีแรงนะเหมือนเส้น แนวรับตรงนี้มันมีแรงที่จะดันกราฟขึ้นแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็โดนราคาหรือว่าโดนตลาดแห่ขายอยู่ดีก็คือเหมือนมันขึ้นไปแค่นิดเดียวอะครับถ้าพูดง่ายๆก็คืออ่ะสมมุติว่าเกิดมันเป็นเส้นแนวรับอย่างเงี้ยก็คือมันรับรับขึ้นไปนิด ขยับลงมาขึ้นไปแค่นิดเดียวแล้วกราฟเด้งกลับลงมาแบบนี้ครับโดยส่วนใหญ่ มันมีโอกาสที่จะ breakout ผมขอย้ำอีกทีนะครับว่าที่ผมสอนในทฤษฎีตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ประสบการณ์ของผมที่ผมเจอบ่อยๆในตลาด binary option นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะนำองค์ความรู้ตรงนี้ไปใช้ในเทคนิคอื่นเนี่ยอาจจะต้องไปทดสอบอีกเยอะเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่จะเอาไปเทรดใน binary option เนี่ยก็ต้องเอาไปทดสอบเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นอาจจะไม่ได้เชิงเป็นการทดสอบนะครับอาจจะเป็นการฝึกซะมากกว่าเพราะว่าผมก็ทดสอบมาให้แล้วผมเจอแบบนี้ค่อนข้างบ่อยแต่ยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องเอาไปฝึกอยู่ดีไม่สามารถที่จะเรียนรู้จากผมตรงนี้ปุ๊บเอาไปใช้งานได้ทันทีอย่างนี้ผมว่ายากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู การเทรดจริงๆกันเลยนะครับ เอาละครับก็มาถึงในช่วงของภาคปฏิบัติกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะเจอรูปแบบแบบไหนกันบ้างนะครับอย่างแรกตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ เข้าออเดอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับขั้นตอนแรกก็คือเราลากเส้น เอส อาร์ นะครับก็คือเส้นนี้นะครับอ่าเราลากเส้น เอส อาร์ ก่อนแล้วผมกดคอขึ้นไป เดี๋ยวผมจะขอลากเส้นอะไรให้ดูแล้วลองจินตนาการตามผมนะครับว่าเจอรูปแบบหรือว่าเจอเส้นแบบนี้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมลบเส้น เอส อาร์ ออกก่อนนะ ผมลากเส้น trend line ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ยกราฟมันได้ทะลุเส้น trend line ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยกราฟมันหลังจากที่มันทะลุเส้น trend line ไปแล้วมันสะท้อนให้เห็นถึงแรงขาขึ้นที่รุนแรงครับ นอกจากที่มันจะทะลุเส้น trend line เส้นสีเหลืองตรงนี้แล้วเนี่ย มันยังทะลุเส้น เอส อาร์ หรือเส้นที่ทำหน้าที่เป็นแนวต้านด้วยครับเส้นที่ทำหน้าที่เป็นแนวต้านคือเส้นนี้ครับเส้นสีน้ำเงินบางๆที่ลากไว้ในโปรแกรมของ ไอ คิว เอง ซึ่งตรงสองจุดนี้เนี่ยมันมีลักษณะเหมือนการเปลี่ยนเทรนใช่ไหมครับที่เราเรียนไปเมื่อกี้ก็คือตอนแรกเนี่ยกราฟมันเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเหมือนกับเป็นเทรนขาลงใช่ไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยมันมีลักษณะเหมือนจะเปลี่ยนเทรนเป็นเทรนขาขึ้น อีกอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่ามันเหมือนจะเปลี่ยนเทรนจริงๆนะคือ เนี่ยครับ จุด low ของมันเนี่ยปกติ อย่างที่เรารู้มาเวลากราฟมันเป็นเทรนลงจุด low มันควรที่จะต่ำลงเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ในกราฟนี้เนี่ยในออเดอร์นี้เนี่ย จุด low มันสูงขึ้นครับ มันก็เป็นสัญญาณหรือเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยกราฟมันกำลังจะฟอร์มตัวเปลี่ยนจากเทรนลงเนี่ยเป็นเทรนขึ้นอ่าอันนี้คือจุดที่ทำให้ผมกด call ในออเดอร์นี้ครับ อันนี้ผม speed เวลามานะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยช่วงนาทีสุดท้ายก็จะตื่นเต้นมากๆนะครับ เพราะดูเหมือนว่ากราฟเนี่ยมันไม่ได้ เปลี่ยนเทรนหรือว่าไม่ได้ breakout ขึ้นมาจริงๆนะครับ แต่เราก็ win เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นเป็นจุดที่ค่อนข้างเสียวเลยนะครับ ต่อไปนะครับในออเดอร์ที่สอง กด call นะครับ สาเหตุมันคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันดูได้สองแบบ อย่างแรกเนี่ย คือเส้นสีน้ำเงินที่ผมลากตัวนี้ มันคือเส้น เอ อาร์ ใช่ไหมครับ แต่จริงๆมันมีเส้น trend line ที่ซ่อนอยู่ด้วยครับ ตัวนี้ครับคือเส้น trend line ที่ซ่อนอยู่ เราจะสังเกตเห็นเลยกราฟมัน breakout ขึ้นไปตัวนี้แบบชัดเจนมากๆ พอการที่มัน breakout ขึ้นไปเนี่ย เราก็มองว่ากราฟคล้ายๆกับมันฟอร์มตัวเป็นขาขึ้นใหม่ใช่ไหมครับ อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ แต่อีกอีกแบบนึงนะครับที่เราสามารถมองได้เหมือนกัน ก็คือว่ากราฟมันมีรูปแบบเป็น W pattern ครับ ผมลากเส้นสีแดงเป็นเส้นตัดตรงนี้ มองเห็นอะไรชัดเจนขึ้นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่คือ W pattern ครับ ซึ่งจริงๆในออเดอร์นี้เนี่ย ยิ่งมันมีสิ่งที่มา support เรามากเท่าไหร่ อย่างปัจจัยที่ผมสอนไปเมื่อกี้เนี่ย มันมีอยู่สามปัจจัยใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดยิ่งเราเจอแบบสองปัจจัยหรือเจอสามปัจจัยเนี่ย อันนี้มันยิ่งทำให้เรามีความมั่นใจยิ่งไปใหญ่เลยครับว่ากราฟเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ break out ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในออเดอร์นี้มีสองปัจจัยใช่ไหมครับ ปัจจัยที่หนึ่งคือกราฟมัน break out trend มาเรียบร้อย แล้วอีกปัจจัยหนึ่งก็คือ W pattern ใช่ไหมครับตรงนี้เราสามารถนำมาใช้มองได้เหมือนกัน ในออเดอร์นี้ก็ขึ้นแบบสวยงามเลยนะครับ ไม่เหมือนกับออเดอร์ที่แล้วที่ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นตอนช่วงท้ายๆพอสมควรนะครับผม ต่อไปเป็นออเดอร์ที่สามนะครับ บวกเวลาไปห้านาที เดี๋ยวผมจะกด call ขึ้นไปนะครับ รูปแบบลักษณะคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยครับ จริงๆผมมองว่าถ้าเกิดได้เรียนทฤษฎีไปเมื่อกี้เนี่ย เวลาเราไปเจอกราฟจริงๆเนี่ย เราสามารถนำนำเอามันไปผสมผสานได้แบบหลากหลายแบบเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองแบบไหนด้วยนะครับ เราอาจจะมองว่ามันเป็น W pattern ก็ได้ เพราะรูปแบบมันก็คล้ายๆกับ W pattern นะครับ นี่ครับ อ่ะ อย่างแรกที่มองได้คือ W pattern แล้วอย่างที่สองก็คือเส้น trend line สีฟ้าที่ผมลากมานี่ครับ กราฟมัน break out เส้น trend line ไปใช่ไหมครับ มันเป็นการฟอร์มตัวให้เห็นด้วยว่ากราฟกำลังจะเปลี่ยนเทรน เพราะว่า ตรงนี้ เปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นใช่ไหมครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้มองก็คือนี่ครับ มันคือ pattern สามเหลี่ยมครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่า pattern สามเหลี่ยมเนี่ย ถ้าเกิดมัน breakout ไปตรงส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ย มันมีโอกาสที่กราฟจะ breakout ขึ้นไปแบบสูงๆเลยใช่ไหมครับ แต่สามเหลี่ยมนี้เนี่ย ถ้าจะให้ดีจริงๆนะครับ ถ้าจะให้ดีจริงๆ กราฟมันเด้งขึ้นไปถึงข้างบนนี้เลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจุด breakout ที่ดีที่สุดก็คือจุดข้างบนตรงนี้ ที่มัน breakout ขึ้นไปแล้วกราฟมันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปสูงมากๆ นี่ครับผมกราฟมัน breakout ขึ้นไปแล้วนะครับ ยิ่งในออเดอร์นี้เนี่ยมันมีทั้งสามแบบที่เราเรียนไปเนี่ย มันยิ่งทำให้ผมมั่นใจมากขึ้นเลยนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะ breakout ขึ้นไปอ่าอันนี้ในออเดอร์นี้ก็ถือว่าเราโชคดีมากๆนะครับ ที่เจอทั้งสามรูปแบบทั้ง W pattern ทั้งสามเหลี่ยม แล้วก็ทั้งในเรื่องของการ form trend ใหม่ หรือว่าการที่มันกำลังจะเปลี่ยนเทรนใช่ไหมครับ ต่อไปในออเดอร์ที่สี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอลากเส้น trend line ก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้รูปแบบลักษณะคุ้นๆไหมครับ กดคอก่อนนะครับ เดี๋ยวอธิบายทีหลัง เรียบร้อย เส้นสีเหลืองตรงนี้คือเส้น trend line ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองลองวาดให้ดูแล้วกัน แล้วลองลองจินตนาการดูเองก่อนว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย คิดว่ามันเป็นปัจจัยไหนนะครับ ที่ทำให้ผมกดคอขึ้นไปแล้วคาดการณ์ว่ากราฟมันจะ breakout นี่ครับ คุณคุณไหมครับ เด้งขึ้นไปชน trend line แล้วเด้งกลับลงมานิดนึง แล้วค่อยเด้งกลับขึ้นไปครับ อันนี้คือ pattern หรือว่าคือปัจจัยที่เราเรียกว่ากราฟมันขึ้นมาทดสอบ ที เอส อาร์ ใช่ไหมครับ ซึ่งในออเดอร์นี้เนี่ยมันก็คือการที่กราฟเนี่ยขึ้นมาทดสอบเส้น trend line แล้วเด้งกลับลงไปแค่นิดนึงแล้วทะลุขึ้นไปเลย ซึ่งมันก็มีจุดอื่นที่เราสามารถมองได้เหมือนกันครับ จริงๆไอ้สามปัจจัยนี้มันก็เอามาจากในเรื่องของ trend line แนวรับแนวต้านทั่วๆไป แต่ว่าผมอยากจะเอามาสรุปให้มันเห็นแบบง่ายๆนะครับ เส้นสีเหลืองที่ผมลากตรงนี้คือเส้นแนวรับนะครับ เห็นไหมครับว่ากราฟมันเด้งมา มันจะคอยอุ้มรับไว้ตลอดนะครับผม คราวนี้เนี่ยการเคลื่อนไหวของกราฟหรือว่าการเคลื่อนที่เคลื่อนที่ หรือว่าการเคลื่อนที่ของกราฟเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ กราฟมันเด้งขึ้นมาชน trend line ใช่ไหมครับ เด้งกลับขึ้นไป เด้งกลับขึ้นไปชนปุ๊บ เด้งกลับลงมาชนเส้นสีขาวครับ อย่าลืมว่าเส้นสีขาวเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นแนวรับกราฟใช่ไหมครับ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยเส้นสีขาวตัวนี้มันก็ดันมาเป็นแนวรับที่แข็งแรงซะด้วยครับ เหมือนในอดีต มันก็ผลักกราฟเด้งขึ้นไป ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถมองเป็นปัจจัยที่ทำให้กราฟมันมีโอกาสจะ break out ได้เหมือนกัน แต่ตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้เจอบ่อยถึงขั้นเอามาทำเป็นปัจจัยให้ แต่มันก็มีโอกาสเป็นแบบนี้เหมือนกัน ผมแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดไปเทรดในตลาดจริงๆเนี่ยลองมองภาพรวมของกราฟก่อน เราเรามองดูว่ากราฟเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวเป็นแบบไหน เราดูการเคลื่อนไหวมันก่อน แล้วเราค่อยจินตนาการดูซิว่า ถ้าเกิดมันเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ย มันตรงกับทฤษฎีหรือมันตรงกับแนวคิดไหนที่เราเคยเรียนไปบ้าง แล้วลองเอาแนวคิดนั้นมาปรับใช้ ผมมองว่ามันจะจะทำให้เราใช้งานได้ดีมากๆเลยครับผม นี่ครับกราฟก็เด้งขึ้นไปแบบสวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ที่ห้าแล้วนะครับ เรา win มาห้าออเดอร์ติดแล้วนะครับ ออเดอร์ที่หกนะครับ ออเดอร์สุดท้ายอ่ะเรามาเห็น มัน breakout ในเทรนขาลงพอดีนะครับ เพราะว่าที่ผ่านๆมาเป็นขาขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยวิธีการมองจริงๆมีหลากหลายมุมมองนะครับ แต่ว่ามุมมองที่ผมจะแชร์เนี่ย ผมขอแชร์ในเรื่องของสามเหลี่ยมแล้วกันนะครับ ผมผมไม่รู้ว่าตอนแรกที่มองเนี่ยมองเป็นสามเหลี่ยมแบบผมหรือเปล่า แต่เวลาผมมองเนี่ยผมจะมองแบบนี้นะครับ ผมชอบที่จะลองหา pattern หรือหาอะไรมาลองใส่กราฟดูว่ามันมีรูปแบบหรือลักษณะแบบคล้ายๆที่เราเคยเรียนหรือว่าเคยรู้มาหรือเปล่า อย่างตรงนี้เนี่ยที่ผมมองเห็นก็คือผมมองเห็นเป็นสามเหลี่ยมนี่แหละครับ ก็เลยลากกรอบสามเหลี่ยมมาปุ๊บก็เลยเจอว่าเอ้ยกราฟมัน breakout ไปพอดีเลยนะ เราก็กด put ลงมานะครับผม อันนี้เป็น pattern สามเหลี่ยมง่ายๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากสักเท่าไหร่นะครับผม การเคลื่อนที่ของกราฟก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ มันพยายามเด้งลงมาในกรอบแคบๆตรงสามเหลี่ยม แล้วสุดท้ายมันก็มา breakout อ๋อ จริงๆมันเป็น pattern ตัว M ได้ด้วยนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเราเอามา support การกด put ของเราได้เหมือนกันนะครับผม อ่าออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่ห้านะครับ ผมขออภัยผมบอกผิดไปนะครับ ออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่ห้าซึ่งผมคิดว่าเราจะ win ห้าออเดอร์ติดเลยนะครับ ผมขออนุญาตบอกไว้ก่อนนะครับว่าวิธีการคาดการณ์แบบนี้เนี่ยมันเป็นวิธีการที่ผมเจอบ่อยๆนะครับในตลาด binary option ผมก็เลยเอามาแชร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับตลาดอื่น สักเท่าไหร่หรือว่าอาจจะไม่ได้อิงกับ ทฤษฎีอะไรมากมายนะ ก็คือผมเนี่ยเวลาผมผมก็เป็นเทรดเดอร์ทั่วไปที่เทรดอยู่แล้ว เวลาเจออะไรก็จะชอบอัดคลิปมาแล้วก็มาสอนลงใน YouTube แบบนี้ เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะไม่ได้อิงทฤษฎีอะไรที่มันแน่นแน่นมากๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ใช้เป็นทั้งว่าประสบการณ์แล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วต้องเอาไปฝึกก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับว่าการบริหารเงินเนี่ยสำคัญที่สุด ตอนนี้ในโลกของเราเนี่ยมันยังไม่มีเทคนิคเทพนะครับ เทคนิคที่สามารถแบบ เรียนรู้แล้วเอาไปเทรดทำกำไรได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีนะครับ เรายังต้องพึ่งในส่วนของ การบริหารเงินอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปฝึกแล้วก็เอาเรื่องของการบริหารเงินมาใช้ควบคู่กันไปด้วยนะครับ ใครที่อยากลองเทรดแต่ว่ายังไม่มีพอร์ตเทรดหรือว่า ยังไม่ได้สมัครก็ผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็สามารถสมัครได้เลย เขาจะมีเงินทดลองให้ใช้ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดหมดก็สามารถ กด rerun ได้ตลอดนะครับ เอาใช้เงินทดลองตัวนี้เนี่ยค่อยๆฝึกไปก่อนนะครับ เขาไม่เก็บเงินอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญที่สุดคือเฉพาะ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ น้องๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ย ผมยังไม่แนะนำให้สมัครยังไม่แนะนำให้เทรดนะครับ ถ้าถ้าให้แนะนำนะครับ อาจจะลองดูคลิปไปก่อนแล้วเดี๋ยวตอนอายุ สิบแปด ปีค่อยไปฝึกก็ได้ เพราะมันยังต้องมีทั้งในเรื่องของ อะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่บางทีถ้าเราอายุน้อยเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเกิดความคึกคะนองไปเทรดจนเสียเงินได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ในการสมัครเนี่ยก็ต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปด้วยถึงจะสมัครได้นะครับผม อ่าผมก็ พูดคุยไปเยอะเลยนะครับ ออเดอร์ที่ห้า ออเดอร์สุดท้ายของเราก็ win แบบสวยๆเลยนะครับผม ถ้าคุณเริ่มจริงจังกับการเทรดเนี่ย กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ กดกระดิ่ง เวลาผมมีคลิปสอนใหม่ๆเนี่ย มันจะเด้งไปแจ้งคุณที่หน้าฟีดของ YouTube เลยนะครับ แล้วก็นี่เนี่ยเป็นหน้าเพจ Facebook ของ Number nine Option นะครับ ที่เอาไว้สำหรับแชร์เรื่องราวเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการเทรด ซึ่งผมก็จะมีรูปจุดเข้าออเดอร์มาแบ่งปันในบางวันนะครับ ผมเนี่ยมีรูปจุดเข้าออเดอร์ต่างๆ แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยผมจะมี trick เล็กๆน้อยๆที่ผมไม่ได้ไปแชร์ใน YouTube นะครับ เพราะว่ามันเป็น trick แบบสั้นๆนะครับ อธิบายว่า throwback คืออะไรบ้าง หรือว่า trick ในเรื่องของแนวรับแนวต้านต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเริ่มจริงจังกับการเทรดเนี่ย กดติดตาม กด see first page นี้ไว้นะครับ กด see first ไว้แล้วเดี๋ยว เวลาผมมีโพสต์ใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆเนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นไปที่หน้าฟีดของคุณเลยนะครับ แล้วคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่างๆตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นอีกเพจหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Stock Experience นะครับ ซึ่งเป็นเพจที่เกี่ยวกับจิตวิทยาการเทรดต่างๆ อย่าลืมนะครับว่าการเทรดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับจิตใจของเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีในเรื่องของจิตวิทยาการเทรดต่างๆ ถ้าเกิดคุณเริ่มจริงจังในการเทรดเนี่ย ผมว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของจิตวิทยาการเทรดพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วคุณจะได้ครบรสนะครับ ทั้งคลิปวิดีโอการสอนแบบยาวใน YouTube คลิปเทรดเล็กๆ หรือว่ารูปจุดเข้าออเดอร์ต่างๆใน Facebook แล้วก็จิตวิทยาต่างๆในเพจ Stock Experience ครับ วันนี้นะครับผมคอปเตอร์ต้องขอลากันไปเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพุธหน้า โค้ชนัทเนี่ยจะมาสอนเรื่องอะไร รอติดตามได้เลยนะครับ